อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแชร์ลงไปในอ่างปลาค่ะ จะได้เย็นๆ
เห็นอ่างปลาใหญ่มาก
ใช่เขากดไลค์กดแชร์ให้แล้วเอาไปแชร์ในอ่างปลาก็ได้
ค่ะ
เปิดเสียงอยู่นะคะ
ล้างเมื่อวานล้างแล้วเงินเข้าบ้าน
คุณโอซีซีก็มาใช่ไหมคะ
นี่หอมไหมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เอาพันหอมนะ
อืม
นี่เขาพับใส่ละสิ ใส่ยัง ร่วนร่วนนะ
เสียงเยอะ
ถ้ามันตอบนี่แน่ก็ดี มาเอาเองอ่ะดีละ จะแขกมากเลยเขา ไม่หนูไม่กิน ลุกขึ้นไปเก็บพันทองหน่อยไปแบบจะอุ่นนะ เขาโต๊ะเลยต้องขายของก่อนก็ให้ทำงานเนาะ ไอ้ฝรั่งลุยของเขาเนี่ยใช่ ไม่อยาก ใส่เสื้อแดงเลย
I have promotion you want to get one อันนี้
ต้องการดูอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเล็กๆตัวเล็กนิดเดียว
อืม เสียงเดียวเหรอ
ใช่
ป้า
ก็ถามว่าอันบ้านผู้ใดบ้านเพื่อนบ้าน
ไหน
ใช่ พันเดียวกันกับของคุณเท็ดดี้ใช่ไหมเหมือนกันกับเท็ดดี้ใช่ไหม
อืม
อันหมาของเป้
อืม เอามือตำรวจสนุกแต่ของอีหนึ่งแม่ ตามสองฟังใน
เขาบอกว่าคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่นั่งไม่ลงไปหาเก้าอี้มา
คุณแม่เป็นวัยรุ่น คุณแม่เป็นสว สมาชิกสว
โอ้ย
ผู้สูงวัย คุณแม่ คุณแม่เจ้าขา คุณ Going Page บอกว่าน้องหมวยสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณพลอยบอกว่า คุณโซเฟียบอกว่าแชร์ในอ่างปลาให้แล้วค่ะ